สอนสานกระติบข้าวแบบง่ายๆให้กับผู้เริ่มต้น เตรียมเส้นใส่ค่ะพี่น้อง นำเส้นไส้มารวมกัน 2-3 เส้นแบบนี้ ทำเป็นบ่วง สอดปลายข้างหนึ่งเข้าไปในบ่วงเลยค่ะ สอดไปสอดมาจนกระทั่งมันเต็มนะคะ แล้วก็จัดระเบียบเส้นดีๆค่ะ พยายามให้มันแบนๆนะคะ พยายามให้มันแบนๆ นี่ค่ะ เพื่อความง่ายต่อการสาน เราจะนำเส้นไส้ใส่เข้าไปในหลอดนี้ค่ะ หลังจากที่เราเอาไส้ยัดใส่เข้าไปในหลอดนี้ เต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราต้องการเนี่ย เราต้องการขนาดเท่านี้ไปตลอดแนวการสานนะคะ มันสิได้เป็นตัวกำหนดให้เฮาถูกต้องไหมพี่น้องว่าเราจะเอาขนาดนี้นะ เนี่ย เราจะพันรอบอีกหนึ่งครั้งนะคะ ด้วยเส้นนี้เราจะเสริมให้มันแน่นไหมพี่น้อง เสริมให้มันแน่นตรงนี้ งั้นมองดูไม่สวย ทำรอบๆมาเรื่อยๆค่ะ ให้มันแน่นๆเลยนะคะ ทำให้มันแน่นๆเลย เนี่ย มันมารอบแล้วนะคะเนี่ย เฮาก็สิเอามาตรงเส้น มาพันตรงเส้นใส่บาดที่นี่พี่น้อง เนี่ย ม้วนมาตรงนี้นะคะ มาตรงนี้ค่ะ นี่ พันเส้นไส้มาเกี่ยวไว้ที่ตรงรูนี้ ตรงห่วงนี้ ปึ๊บ อย่างนี้นะคะ เนี่ย เฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆ จนฮูมันเต็มพุ้นละค่ะ มันสิเบิดแล้วนี่ เฮาก็ปล่อยจั่งซี้ แล้วเฮาก็เอาเส้นใหม่มาพี่น้อง นี่คือเส้นใหม่เด้นี่ ทำอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราหยุดมัน เอาเส้นนี้มาต่อนะคะ เส้นนี้มาต่อ เนี่ย เส้นนี้มาต่อ นี่ แล้วก็ม้วนลงไปด้วยกันเลยค่ะ ม้วน ม้วนลงไปด้วยกัน นี่ นี่ค่ะ ผู้ชำนาญเพิ่นก็สิไปแบบลวดลวดลวดไปเลยนะ เพิ่นสิเฮ็ดแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลย เกี่ยวรอบที่สองก็คือเอามาใส่กับตรงรูนี้นะคะ อย่าให้มันตกเด้อพี่น้อง นี่ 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 จั่งซี้ จั่งซี้ปึ๊บ แล้วก็จั่งซี้แหมพี่น้องนี่ บ้านไผ บ้านผู้ใดมีต้นไหลต้นกก เอามาเฮ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วกล่องข้าวจากต้นกกนี่มันจะดีตรงที่ว่า มันบ่ติดอันข้าวเหนียวเฮาบ่ติดกระติบข้าวแหมพี่น้อง นี่นะคะ ทำเล่นๆ แต่ก็จริงจังอยู่นะ บางเทื่อก็ 6 ทุ่มพุ้นจั่งนอน ดูด้านหน้า ดูด้านหลัง นี่ค่ะ ทำอย่างประคองไปเรื่อยๆ นะคะ อย่างนี้ นี่ให้มันเสมอกัน มันเป็นงานประณีตใช้ความละเอียด และก็ใช้ความอดทนเป็นอย่างยิ่ง นี่แหมพี่น้อง ปวดไหล่ปวดแขนอยู่เด้ บ่แม่นว่าบ่ปวดเด้ พอเฮามาลองสานเบิ่งนี่ เฮาสิฮู้เลยว่ามันเป็นงานที่เฮ็ดยากเติบหนึ่งอยู่เด้พี่น้อง กลับไปเมืองไทยนี่สิไปซื้อจากผู้เฒ่าเพิ่นเนาะ เป็นการอุดหนุนเพิ่น สิซื้อกระติบข้าวขนาดเล็กอันละ 100 กว่าบาทนี่แหม ซื้อมาจัก 50 อัน แล้วก็เอามาให้ FC เฮาเนาะ เป็นการสมนาคุณนี่แหม เป็นการสมนาคุณที่ติดตามนะคะ ตูดจะต้องแน่น ฟาดเส้นออกไปพร้อมพี่น้อง ไล่เส้นให้มันแบบไม่พลิกไม่ปลิ้น ไล่เส้นให้มันดี สอดรูให้มันเต็มพี่น้อง เนี่ย ขนาดไล่เส้นให้มันอันนั้นนี่ มันยังจะมาปิ้นอยู่ โอเค เออ เอา กว่าจะลง นี่ เราจะหยุดเราก็เอาอันนี้หนีบไว้ก็ได้ค่ะพี่น้อง กำลังจะเพิ่มไส้นะคะ ก็คือเฮ็ดให้มันน้อยๆ มันจั่งแบบว่าขดง่ายแหมพี่น้อง แล้วก็จุ่มน้ำให้มันแบบ ให้มัน น้ำนี่ทำให้มันมีความยืดหยุ่นเนาะ คันบ่จุ่มน้ำนี่ก็แห้งกรอบแตก สานยาก นี่ค่ะ เราแหย่เข้าไปในรูนี้ เราต้องพยายามให้ไส้เนี่ย มันเสมอตลอดแนวนะคะ มันจะได้สวยงามนี่ค่ะ นี่แม่พี่น้อง เส้นมันพลิกจั่งซี้แหม เราจะต้องดู เราจะต้องประคอง เราจะต้องดู รูมันเต็มหรือยัง เอาใส่ให้มันเต็ม เออ ลงไม่ได้แล้ว ลงบ่ได้แล้วพี่น้อง มันเต็มมากแล้วเนี่ย เต็มแบบลงไม่ได้แล้วนี่ เฮาจะต้องมาเอาด้านบนเลยค่ะ สอดใส่ตรงด้านบนเลยค่ะ ด้านล่างมันเต็มแล้ว นี่แหม เฮามาเบิ่ง ส่องเบิ่งข้างล่างนำ อย่าให้มันข้ามนะ ถ้าข้ามมันสิบ่สวย เย็บไปเย็บมาก็ตกออกจากเฟรม เย็บไปเย็บมาก็ตกออกจากเฟรม นี่
I'm just looking at stuff and
<laughs>
dreaming.
Yeah, you're dreaming, okay. คุณสาย่างมาจากเทิงบ้านเพื่อมาเบิ่งเฮากำลังสานกระติบข้าวเนาะค่ะ เอาให้เห็นหน้าเราจักหน่อย แล้วก็จะสานไปเรื่อยๆค่ะ ให้เห็นว่า เออ วันนี้ให้เห็นแขกมาเยี่ยมหน่อย You show this to my audience. <laughs> ก็จะเป็นลักษณะนี้
Did you pick up the light down there, did you, outside? You picked the light up in the garage, did you?
คุณสาขึ้นไปแล้ว เฮาก็เลยสานต่อค่ะ ขอขอบพระคุณในการรับชมรับฟัง กด Subscribe และติดตาม Thank you for watching and subscribing.